สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่าววันได้ก๋วยเตี๋ยวอึ่งครับพี่น้อง โอ้โห ครั้งแรกเลย พี่น้องขอมาจัดให้ครับผม ก๋วยเตี๋ยวอึ่งไปเลยครับผม นี่ ได้อึ่งมาห้าหกตัวเนาะ แซ่บก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับ คักๆ โลด โอ้ย ตัวนี้เป็นเส้นหมี่เหลืองนะพี่น้องเนาะ นี่เป็นเส้นหมี่เหลือง ใส่กับพริกจี่หอมๆ แกล้มผักสด บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้อง มา เอาของมักก่อนเลย บ่ไข่เนาะ มาคุยกับแจ่วพริกขั่ว แจ่วเปรี้ยวนี่แหละครับ เอามากินกับเอ็นแก้วก็ได้ แนวนี้ครับ แซ่บๆ ก๋วยเตี๋ยวบ่าววันนี่ปรุงออกเปรี้ยวหวาน มา ใส่เส้นหมี่เหลืองสามก้อนนะมื้อนี้ มากินนำกันนะ จั่งสิหมด แซ่บๆ โลดมา ใส่กับพริกจี่หอมๆ ซดน้ำตามมาดิ นี่โหระพา คุยแจ่วจักหน่อย อันนี้หอมบั่ว มากินกับก๋วยเตี๋ยว ความแซ่บบ่ต้องบอก ผักพี่สาวผมปลูก งามดีครับ แซ่บ เย็นแก้ว อึ่ง ใส่แจ่ว คุยแจ่วแซ่บๆ โอ้ คักขนาดเลย ออกหูวีๆ ครับ เส้นเหนียวนุ่มดีขนาด มา ใส่กับผักสด ครั้งแรกของการกินก๋วยเตี๋ยวอึ่ง บ่มีหยังหลายมากมายพี่น้อง คุยแจ่ว กรอบแซ่บคือเก่า โอ้โห ไซส์มินิครับผม แซ่บ พี่น้องลองเบิ่งเด้อ <laughs> สองก้อนน่ะพอดี ยามหิวเนาะพี่น้องเนาะ สามก้อนเลยครับปะนะ เอ็นแจ่ว ตัวสุดท้าย ใส่แจ่วหน่อย มาครับ เส้นบ่เราอิ่มแล้วพี่น้อง หาเอ็นแจ่ว โอ้ คักขนาดครับผม เอา พี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดครับผม ก๋วยเตี๋ยวอึ่งครับพี่น้อง ครั้งแรกของบ่าววันคือกัน แซ่บอยู่ครับ คักขนาดครับผม ฝากจักหน่อยหนึ่งนะครับ มื้อนี้บ่าววันสิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ